ที่ผ่านมาเราก็ชื่นชมเราก็รักใครเราใครเขาชูใครมาเราก็เอาหมด กี่ยุคกี่สมัยเราก็แลนสไลด์ให้จนครบจนหมดครับ ไม่ต้องมาว่าแลนสไลด์ตอนนี้นะครับมันแลนสไลด์มา30 ปีแล้วครับบ้านเรานะ แต่คำถามที่ผมอยากจะถามพี่น้องเราคือ ตลอด30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้อะไรด้วยไหม มันเหมือนกับเขาชูนโยบายที่กรุงเทพพรรคเด่นพรรคดังแล้วเขาก็ส่งคนมาว่าเนี่ยคนนี้คือตัวแทนของฉัน เอาใครก็ได้เหรอเป็นเสาไฟฟ้ามาลงก็ต้องกาให้ถ้าเป็นพรรคใหญ่ถ้าเป็นพรรคดัง แต่ชาวบ้านชาวเมืองเราได้อะไรด้วยบ้านเรามันมาถึง30 ปีเนี่ย เขาก็เป็นใหญ่เป็นโตลูกเมียลูกหลานก็เป็นนายกเป็นสจเป็นสทเป็นอย่างบริวารของเขาเติบโตในทุกแขนง แม้แต่แวดวงราชการแวดวงธุรกิจแวดวงการเมืองกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตสอบตนายกเทศมนตรี เป็นทุกตำแหน่งหมดแล้ว แต่ลองย้อนถามกลับมาดูพวกเรา บ้านเมืองเราเจริญขึ้นมาตอนนี้บัวขาวเทียบกับโพนทองเมืองใหญ่ใกล้กันเนี่ย โพนทองไปไกลเราเท่าไหร่แล้ว กาฬสินธุ์ทั้งจังหวัดเปรียบเทียบกับจังหวัดร้อยเอ็ด หัวเมืองคู่ขนานกันมา ผ่านมา23 ปีร้อยเอ็ดถึงไหนแล้วพี่น้องเข้าไปในตัวเมืองร้อยเอ็ดแล้วมาดูที่ตัวเมืองกาฬสินธุ์มันห่างกันแค่ไหน เลือกตั้งทุกครั้งก็ชูพรรคขึ้นมาเรียบร้อยพวกเราก็แลนสไลด์ให้เรากาให้จนหมดเรายอมให้จนหมด แล้วดูพวกเราสิดูบ้านดูเมืองเราสิตอนนี้ มันมาถึงนี่นะมันคุ้มแล้วเหรอ เลือกตั้งทีไรก็ชูขึ้นมาอีกชูพรรคชูพรรคชูพรรคเขาจะเอาเสาไฟฟ้ามาปักพวกเราก็ต้องกาให้เท่านั้นเหรอ ในเมื่อมันมีโอกาสได้บัตร2 ใบนะพี่น้องครับมันสามารถแยกพรรคแยกคนได้นะ เรายังจะต้องสยบให้อีกเหรอ คือถ้าพรรคอันนี้มาเนี่ยเอาเสารั้วก็ต้องกาให้เลยเหรอ เราจะทิ้งบ้านทิ้งเมืองให้ขนาดนี้เรายอมแพ้ สยบให้ต่อกลไกการตลาดต่อวิธีการโฆษณาสื่อสารมวลชนอย่างนี้เลยเหรอโดยสมบูรณ์เลยเหรอ เราไม่ได้อะไรด้วยเนี่ยผมคำถามที่ผมอยากจะถามคือเราได้อะไรด้วย คนบัวขาวคนเขาวงคนนาคูได้อะไรด้วย การเข้าไปในพรรคไม่ได้แปลว่าเข้าไปแล้วต้องไปเป็นลูกน้องเขายอมเขาทุกอย่างไม่ใช่คนของพรรคส่งมาปกครองพวกเรา ผู้แทนเขตของเราไม่ใช่ตัวแทนของพรรคนั้นพรรคนี้ส่งมาเป็นใหญ่ปกครองเรานะครับ แต่ผู้แทนเขตคือคนของเราตัวแทนของเราที่เข้าไปปกป้องเราเถียงแม้แต่กับพรรคตัวเองสู้กับรัฐมนตรีของตัวเองเพื่ออะไรเพื่อเอางบเอาเงินเอาการพัฒนากลับมาที่บ้านเรา ไม่ใช่คนของเขาส่งมาคุมพวกเราแต่เป็นคนของเราที่ส่งขึ้นไปสู้กับพวกเขา ที่ผ่านมาเราเลือกเพราะว่าพรรคมาตลอด ถึงตอนนี้เราจะทำยังไงดีเราจะเลือกพรรคอีกเข้าไปก็เราเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยเราได้อะไรด้วยคำถามผมคือเราได้อะไรด้วยตลอด30ที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนในคนนี้เป็นแสนเนี่ยพวกเราได้อะไรด้วย